สวัสดีนะคะ ช่วงบ่ายๆ เราก็เข้ามาแชมป์ช้างนะคะ แชมป์ช้าง
นาจอมเทียนครับ
นาจอมเทียนนะคะ อุ้ยเจอช้างด้วย <laughs> เจอช้างอยู่หนึ่งเชือก เราเอาเง่าสับปะรดมาส่งนะคะ มาส่งป้ากับลุงที่ แชมป์ช้างนะคะ หลังจากที่เราถากกันตั้งแต่เมื่อวานช่วง บ่ายจนถึงวันนี้เที่ยงนะคะ ก็เสร็จพอดีนะคะ เราเจอช้างด้วย เดี๋ยวเรามาลง เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูช้างกันนะคะ
ช้างก็จะกลับบ้านหมดแล้วครับอยู่แคมป์ช้างก็เหลือแค่ไม่กี่เชือก
แคมป์ช้างก็กลับไปกันเหลือไม่กี่เชือกประมาณห้าเชือกเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดเชือก
ห้าหรือเจ็ดเจ็ดเชือกนะคะ
เจ็ดครับ
แต่ก่อนตรงนี้บูมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงรถก่อน <laughs> พ่อแมทน่ะ พ่อขับรถไปร่มนะพ่อ ถอยถอยไปร่มเลย แต่ก่อนแชมป์แชมป์ตรงนี้นะคะ ไอ เจริญมากเลยนะคะ ตรงนี้มีมีมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้ ตั้งแต่ หลังๆมานะคะ มันเริ่มเป็น ไอเขาเริ่มทยอยกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ เราก็เอาเง่ามาส่งนะคะ ก็พอได้อยู่ <laughs> งั้นเรามาดูช้างกันนะ อันนี้ จะทรงคล้ายๆแม่วาสนาเลยนะคะ โดน โดนเขากัดหางนะคะ อันนี้หางจะจะสั้นกว่า จะไม่ค่อยก้าวใกล้เท่าไหร่กลัว <laughs> เพราะไม่ใช่ของตัวเองนะคะ นี่นะคะ หางเขาจะโดนตัด อันนี้อยู่แคมป์ช้างนะก็จะเหลือประมาณเจ็ดเชือกนะคะ นี่มาอีกเชือกหนึ่งนู่น กินหญ้าอร่อยเลย อีกเชือกหนึ่งอยู่นู่น <laughs> นี่นะคะ เง่าสับปะรดที่เรา หากันมาได้ไม่รู้จะได้กี่กิโล เอามาส่งคุณลุงคุณป้านะคะ ทำไปเพื่ออยู่รอด <laughs> พอได้เติมน้ำมันไปเอาต้นสับปะรดให้ สองสาวของเรานะคะ อันนี้ของคุณลุงคุณป้า เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราเราส่งเงาแล้วเราก็จะไปถ่ายสองสาวกันที่บ้าน เดี๋ยวเรามาถ่ายต่อนะคะ
อันนี้หน่อยว่าคันแม่นเฮาเฮาไปส่ง
เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่เอา เงาไปส่งนะคะ ก็จะพาน้องนาตยานะคะ กับแม่วาสนาทานน้ำกัน น้องกวางเก็บสะอาดเลย <laughs> น้องกวางอยู่เรียนจบ เรียนทางออนไลน์จบก็เก็บสะอาดเลย ดูนาตยาเล่นน้ำกันนะคะ โอ้ยกระเด็นเลย <laughs> ร้อนร้อนมาก เล่นเบาๆหน่อย ไหนอาบน้ำให้ยายหน่อยสิ นาตยา อาบน้ำให้ยายแน่อุ้ยยายโดนยาย นาตยาของเราเล่นน้ำนะคะ สดชื่นเลย โอ้ยเหี่ยวแตกพร้อมเด้อบัดเนี่ย <laughs> ห่วงยางมาเอาหรอวะ เหี่ยวแตกเหี่ยวแตกเย็นหลายเหี่ยวแตกเอ้ยห่วงเอาเมียนห่วงซะ แม่เก็บห่วงก่อนนะ ไม่ไม่สนใจห่วง <laughs> โอ้เปียกเขารู้ไงว่าเอาเข้าเข้าไม่ได้ โอ้ยเปียกให้แม่แล้ว อย่าเล่นข้างล่างสิคะคนสวย
ตักบนสูง
ไหนอาบให้ยายดูดิพ่อมันพ่อนาตยาเอาฝั่งด้านล่างเลยเด้
ตักบนสูง
มีแต่ดินน่ะเล่นเล่นไปข้างล่าง
ตักเร็ว ตักบนสูง
อาบให้ยายหน่อย อาบน้ำให้ยายแน่
อ่า ไปเร็ว ไปตักสูงเอา สูง
<laughs>
ไปสูง สูงบนสูงเอาเลย
แกล้งพ่อแกล้งพ่อแล้ว
สูง เพ่เพ่ ถอย ถอยเร็วถอยถอยถอย
เอาห่วงคนกันนะนะเฮ้อ โอ้โอ้โอ้อยากจะอยากจะเนี่ย <laughs> เร็วพอ
เร็วตักเร็ว
เร็วแล้ว พอแล้วเหรอ หนูก็ดีจะแกล้งแกล้งนะคะแกล้งแม่นะเนี่ย
ตักตัก
<laughs> อาบน้ำสดชื่นแล้ว
ตักเร็ว
ไม่อาบแล้วใช่ไหมเย็นแล้วใช่ไหมนี่
มาถอยมา
พอแล้วเล่น
ถอยมา
อะไรกันเนี่ย จับปันจับปูใส่กระด้งเหรอเด้อบัดนี้ยุ่มยำยุ่มยำเหรอเด้อ
ถอยมา ถอย
อาบน้ำก่อน
มาพี่มา เรียนมา นาตยามาอาบน้ำแล้วมา มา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  ถอย ถอยถอยมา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  มาเอาดอกยางรถมาเร็ว มาเร็ว มา ตักบนสูง ตักบนสูง ตักเร็วบนสูง บนสูงบน
คุณยายจะไม่ค่อยอาบเยี่ยวแตกแล้ว <laughs>
ตักเร็ว
เพราะการถึงน้ำเย็นเยี่ยวแตกเลย
มาหน้าแต่มามา
มันก็เล่นห่วง <laughs> มินี่
มา มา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  โอ้ยโอ้ย
ห่วงกิน
จับปูใส่กระด้งกันเนาะ
<laughs>
ตักแล้วตักแล้ว บนสูงแล้ว บนสูง
อาบคือพี่หน่อยอาบอาบขึ้นอัตยาอาบบังหันแม่ยาย
ไปลงมา บนสูงแล้วบนสูง บนสูงตัก
ตักไหมตักไหม
บนสูง บนแล้วบนแล้ว บนสูงบน บนสูง ตักบน บนน้ำมาสนาแล้วบน สูง
อิ่ม
บนเออบนสูงแล้ว
นาตยาอิ่มมาก <laughs>
บนสูง บนสูง ตักบน ตัก สูง สูงเป่า สูงเป่า
อาบน้ำให้ยายหน่อย
เป่า เป่า
เอ๊ถือกบ้านนั่นบ่ถือกซ้ำ
ตักแล้วตัก ตัก
อาบน้ำให้ยายหน่อยนะยายไม่ตักหนูก็ตักให้ยายหน่อยเร็ว
สูงแล้วสูง
อ้าวพ่นให้ยายหน่อย
เอา
เฮ้ย
ตัก
<laughs> ยายบ่เห็ด ยายไม่ทำนะคะนาตยาทำให้เลยรถอาบน้ำให้เลย
สูงอ่ะสูง
อาบน้ำให้ยายหน่อย
เป็นไป เป่า
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เป่าให้
เอ๊เก่งเถอะวะ
ตักแล้วตักแล้ว ตักแล้วตักตักบนสูง ตักแล้ว
<laughs> น่ายายไม่ตักเลยยายไม่อาบเองเลย
ตักแล้วตัก ตัก
อาบให้ยายอีกหน่อยเร็ว
สูง สูงแล้วสูง สูง สูง สูง
เอ๊หดหลังให้หดหลังให้
ถอยมาไปใส่ถอย มาอาบน้ำก่อนเร็ว ตักแล้วตัก
ปันจับปูใส่กระด้งเอาโลดอัน
ตัก
คนหนึ่งก็ห่วงยางคนหนึ่งก็ห่วงกิน
ตักแล้วตัก ตักแล้วตักตักตัก ตักหน้าเตี้ยตักแล้ว
<laughs> คุณยายก็ห่วงกินนะคะ <laughs> รู้
ตัก
รู้ว่ามีของกิน
เอา เอา
เก่งจังเลยนาตยาเก่งจังเลย
ตักเลย ตักเลยตักเลย ตัก
เดี๋ยวให้สับปะรดด้วยมีมีลูกสับปะรดนะคะ
สูง เอา
เอ
ก๊อฟก๊อฟ
อเก่งเก่งเก่ง
ก๊อฟเอาเอาสับปะรดอยู่ท้ายรถกระบะให้หน่อย
คุณยายรู้นะคะ
ตักเร็วตักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพาไป
<laughs> พอดีไป ไปถากเง่านะคะ ไอ้เปียวส่งไปส่งเง่าสับปะรดแล้ว
ตักเร็วตัก
ได้ลูกสับปะรดมา
มาลงมา
คุณยายเขาจะรู้ได้กลิ่น <laughs> ได้กลิ่นหอมสับปะรด
ตัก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  ตักเร็วเร็วเฮ้ยก๊อฟเอาเอาถังไปใส่
เปล่าไปกินแต่บักนัด อันนึงก็ห่วงยางรถ
ตักตัก ตักเร็ว
<laughs> หนีไปย่างเดียว
สูงเบา โอ้
<laughs> ไปรดต้นไม้รดยายรดให้ยายอาบให้ยายเนี่ยข้างหลังพ่อข้างหลังยายยังไม่เปียกเลย
ตัก ตักเร็ว
เนี่ยตรงตูดเนี่ยตรงตูดเนี่ย
เรื่อยมา สูงเบา เอาแล้ว
เอ
โอ้โห
อ <laughs> เอาไม้ฮดดากฮดบังดากฮดบังดากในเร็วดากบ่ทันได้เปียกเลย
เออ โอ้ย มาตัก ตักเร็วตักตักตักเร็วตัก ตัก ตักเร็ว ตัก สูง เอามานี่เอามานี่ สูง สูง เอาเบา เอา ครับ เอา เก
เอ่
ง
อเก่งจังเลย
เอา
ได้มานิดหน่อยนะคะ <laughs>
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนใครจะกินขอบคุณค่าก่อน
รู้ คุณยายรู้
ขอบคุณค่าสวยๆก่อน
ขอบคุณค่ะ คุณยายรู้นะคะ ว่ามีสับปะรดอยู่ท้ายรถ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาอีก เดี๋ยวไปเก็บมาให้นะคะ ลูกก็ใกล้จะหมดแล้ว อร่อยไหมอร่อยกันไหมคะแซ่บบอนาตยาแซ่บบอ
แซ่บบอ ตัดเนี้ยแซ่บบอ
เอ้ยอย่าพงกหัวแม่ล่ะให้เว้าแม่
แซ่บ
จ้าแซ่บจ้า
พอละ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ยังไงฝาก
นาเตียขอบคุณค่ะแม่เอฟ
กดไลค์กดแชร์
ซี ลูกขอบคุณค่ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมดูคลิปเราต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ